สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ App Wiring Diagram ของรถยนต์นะครับ ก็คือวงจรสายไฟนั่นเองนะครับ ที่ผมใช้ประจำในการซ่อมรถในการสอน ในการดูนะครับวงจรไฟต่างๆของรถยนต์นะครับ แอปนี้นะครับเป็นแอปนี้เขาเรียกชื่อว่า App carmin นะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นตัวโปรนะครับ เสียรายปีนะครับ ซึ่งหน้าตาของโปรแกรมเมื่อเปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีทุกยี่ห้อ รถทุกยี่ห้อนะครับ ทั่วโลกเท่าที่มีนะครับ ซึ่งทางแอปนั้นเขาจะอัปเดตให้เราตลอดนะครับ เมื่อก่อนที่ตอนที่ยังไม่ได้เสียเงินรายปี มันจะไม่มีพวกรถบรรทุก รถขุด รถขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เขาเพิ่มเข้ามาให้ นี่เป็น Cat Hino นะครับคูโบต้า ฮิตาชิ พวกนี้มีหมดนะครับพวกแคทพวกแมคโครจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ผมก็เผอิญว่าผมไม่ได้ซ่อมเกี่ยวกับของรถพวกนี้ผมก็เลยไม่ได้เข้าดูนะครับส่วนมากผมจะใช้ ส่วนมากผมจะใช้รถยุโรปบ้านรถที่ใช้ในบ้านเรานะครับ หรือใช้ในการสอนก็จะเป็นโตโยต้าส่วนใหญ่นะเพราะวงจรของโตโยต้ามันดูง่ายนะครับ ง่ายต่อการเรียนรู้ง่ายต่อการสอนนะครับ ในตัวหน้าตาของโปรแกรมนะครับของแอปนะครับ ก็จะมีนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราเข้ามาดูแล้วมีตัวอย่างจะขอยกตัวอย่างเอาเป็นโตโยต้าแล้วกันครับโตโยต้าก็จะมีหลายรุ่นนะครับรุ่นที่เราจะเช็คที่ผมเจอประจำนะครับ ที่ผมใช้ประจำยอดฮิตก็จะเป็นโตโยต้าวีโก้แล้วกันครับ ยกตัวอย่างเป็นวีโก้แล้วกันนะเขาที่ไฮลัก ก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ตามปี 04 05 09 นะครับ จนถึงปี 2018 อันนี้เขายังไม่อัปเดตให้นะครับ ลองดูปี 05 แล้วกันครับ ปี 05 ดูอะไรบ้างครับที่เจอในงานซ่อมทั่วไปก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟเครื่องยนต์นะครับอันนี้ 1KD 2KD นะครับ ไฟเครื่องยนต์ เมื่อเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ อยากตรวจสอบว่าวงสายไฟเส้นนี้มีปัญหาไหมหรือยังไงนะครับ แรงจ่ายฟิวส์มีกี่วงจรไฟเลี้ยงมีกี่โวลต์มีตัวไหนบ้าง มีรีเลย์กี่ตัวนะครับ ไฟเข้าเส้นไหนบ้างนะครับ ตรวจเช็คสายไฟนะครับ มันก็จะเป็นวงจรของควบคุมเขาเรียกว่า engine control นะครับ ทั้งหมด ผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการดูนะครับ อีกตัวนึงครับที่เจอบ่อยๆนะครับวงจรไฟนะครับอันนี้หมวดของ Engine Body ครับ Body ก็จะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟต่างๆไฟหน้านะครับ หากผมต้องทำการตรวจเช็คว่าไฟไม่ออกนะครับสมมติไฟเลี้ยวไม่ออกนะครับให้ดูตรงนี้ เราจะมาเช็คดูว่ามีฟิวส์กี่ตัวนะครับ มีรีเลย์กี่ตัวมีวงจรไหนบ้างนะครับมีเช็คสายไฟอันนี้เท่าที่ผมดูนะครับ เท่าที่ใช้งานคือสายไฟเนี่ยจะตรงรุ่นเลยกับรถตามปีเลย นะครับดีมากครับ มาดูมันดูได้ทุก อันนี้เกียร์นะครับวงจรควบคุมเกียร์นะครับ ก็มีเหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นวงจรควบคุมเกียร์ มี solenoid กี่ตัวมีไฟเลี้ยงกล่องไหม นะครับ เนี่ย สามารถดูได้หมดนะครับ นี่ ที่ใช้งานบ่อยๆก็จะมี Engine นะครับหมวดของ Engine ไฟสตาร์ท ไฟชาร์จดูว่ามันมีไฟ ฟิวส์ตัวไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟชาร์จมี alternator นะครับเนี่ยนะครับมีขาสายไฟมีสีสายไฟเนี่ยผมจะดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ ในงานซ่อม ประกอบกับการสอนด้วยนะครับผมใช้ตัวนี้สอนด้วย นะครับ มาดูอะไรอีกดู ที่เจอโตโยต้านะครับก็จะเป็นอันติดรถติดแก๊สมา ให้ลูกค้าซื้อมาใช้แล้วทีนี้ไฟเข้ากล่องไม่ครบจะเจอบ่อยที่สุดพวก 3ZZ นะครับ Engine นะครับ Engine Control นะครับ 1ZZ เนี่ย เป็นรถแท็กซี่ส่วนมากครับแล้วมาแก้ระบบไฟ เข้ากล่องไม่ครบไฟเลี้ยงปั๊มไฟไม่จ่ายให้ปั๊มติ๊กเนี่ยผมต้องดูตัวนี้ นะครับมันก็จะมี main relay IG นะครับ วงจรปั๊มเนี่ยครับส่วนมากจะใช้ตัวนี้ ที่เจอปัญหาบ่อยๆในการซ่อมส่วนมากนะครับ ถ้าระดับยากหน่อยนะครับยากหน่อย ก็จะเป็น รถเบนซ์ครับรถเบนซ์ ตอนนี้ที่ยังแก้ปัญหากันอยู่ นะครับ รถเบนซ์เอา CL Class แล้วกันครับ ที่เจอกันบ่อยๆ C215 นะครับตัวนี้ วงจรเบนซ์จะดูยากหน่อยนะครับ ดู วงจรเบนซ์ดูประตูไฟประตู นะครับ ไฟระบบเบนซ์จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับมันจะดูยากหน่อยมันจะไม่ได้ละเอียดเหมือนของโตโยต้าแต่ถ้าเราศึกษาจริงๆเราดูได้นะครับ เราสามารถเทียบเคียงได้ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ หลักๆที่ใช้งาน มีทุกรุ่นนะครับนิสสันฟอร์ด นะครับช่วยเราได้เยอะครับ เวลาเราไล่หาระบบไฟเวลาเราซ่อมระบบไฟนะครับรถรุ่นไหนปีไหน นะครับ อันนี้ผมเสียรายปีนะครับ เราใช้ ซื้อแบบ จ่ายผ่าน มือถือนะครับจ่ายผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับจะเสียรายปี นะครับเมื่อครบปีเมื่อหมดอายุเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งเตือนเรามาแล้วก็จะจ่ายเงินเพิ่มมันเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับบางปี300 400แต่ล่าสุดที่ผมทำเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ก็คุ้มนะครับ คุ้มครับสำหรับแอปนี้ โอเคครับ